สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาหาหอยปลิง มันจะอยู่ตาม ขี้โคลนนะคะ แบบนี้สามารถเดินหาได้เลยนะคะ ตามป่าชายเลน เวลาหานะคะก็จะประมาณ น้ำใหญ่ 14-15 ค่ำหรือว่า 1-2 ค่ำนะคะ ก็จะแบบนี้ คือหอยปลิง แต่ต้องดูดีๆนะคะ บางตัวมันจะมี เนื้อ บางตัวมันจะไม่มี ต้องดูให้ดี นะคะ มันจะบางมากๆเลย เดี๋ยวไปหาตัวอื่นกัน นี่นะคะ เจอตัวที่สองแล้ว นี่ อันนี้ก็จะมีพวกเพียงทะเลนะคะ เกาะอยู่เยอะมาก ก่อนที่เราจะไปต้มกินนะคะ เราก็ต้องไปขูดมันออกให้หมดก่อน อ่ะ โอเค คุณหาให้นะคะ อ๋อ แม่ บังแดด ตอนนี้ก็อยู่ที่สะพานหิน นะคะ ช่วงโควิดก็ ว่างๆไม่มีอะไรทำก็ มาหา ของทะเลกิน ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย ก็ดูให้ดีนะ จะดูยากนิดนึง ล้าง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  เดี๋ยว อึ๊บ อึ๊บ <laughs> ดูยากมากเลยอะ พี่ไปหาจ้ะ เดี๋ยวตัวเดินนั่นเอง พี่ หอยปลิงนะคะ จะเอาไป ต้มหรือว่านึ่งกินเนื้อนะคะ เนื้อมันก็อาจจะไม่เยอะมาก แต่ว่ามันก็จะ หวานหน่อย อันนี้ใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ อัน ที อันนี้มันน่าเกินไหม
มีเนื้อบ่เอาเด้อ
มีเนื้อเหรอ
ดูว่ามีเนื้อไหม
ไม่น่าจะมี นี่อันนี้ดูให้ดีนะคะ บางตัวมันก็จะไม่มีเนื้อ แล้วข้างบนที่มันเป็นหนาๆก็จะเป็นพวกเพียงทะเล แล้วก็พวกหอยที่มันเกาะอยู่กับตัวหอยปลิงนะคะ นี่ อันนี้ไม่มีเนื้อนะ ทิ้งไป นี่ตัวนี้มีเนื้อ เห็นไหม นี่ นี่นะคะ วิธีดูนะคะ จะดูส่งที่พระอาทิตย์ก็ได้ นี่นะ อันนี้มันย้อนแสง มันจะเห็นเป็นตัวอยู่ข้างในบางๆ หากินช่วงโควิดนะคะ ดีกว่าอยู่บ้านว่างๆ ก็ต้องเสียตังค์ด้วย นี่หอยหวาน มีเนื้อไหมไม่รู้ เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย ไม่มี อันนี้เป็นเปลือกหอยหวานนะคะ ไม่มีเนื้อทิ้งไป ก็เวลาหาก็มาช่วงเย็นๆนะคะ สักบ่ายสองบ่ายสาม บ่ายสาม วันนี้ก็ออกจากบ้านตอนบ่ายสามโมงนะคะ โอ้เยอะเลย เยอะเลยนะ มาหากินได้นะคะ ถ้าใครว่างๆ คนอื่นบางคนเขาก็มาหาหอยหวานกินนะคะ ที่บริเวณนี้ก็จะมีพวกหอยหวาน หอยแครง มีเยอะแยะมากมาย ก็มาหาได้ วันนี้นะคะแม่เขาอยากกินหอยปลิงนะคะ ก็เลยมาหาให้ นี่เห็นไหม หาง่ายๆ เอาไปต้มกินได้นะ ไม่มีพิษไม่มีภัย แต่ถ้าใครอยากกินแบบ บางทีถ้าต้มแล้วมันก็อาจจะมีโคลนหน่อย ก็ต้องเอาน้ำทะเลไปแช่ไว้สักคืนนึงนะคะ ให้มันคลายโคลนออกมานะ แล้วค่อยต้มกินใครว่างๆนะคะ ช่วงโควิดตกงานก็มาเดินหาเล่นๆ ก็ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมากมายนะคะ ก็แค่เดินเดินเดินหาช่วงโควิดตกงานเหมือนกันค่ะ ก็ไม่มีอะไรทำนะ ก็มีเวลาว่าง มาหาหอยกินอยู่สะพานหินค่ะ น้ำแห้งมากเห็นไหมคนนู้นก็เจอจังแล้วนะคะ เราก็เป็นมือสมัครเล่น หาไม่ทัน หาไม่ทันเขา แต่ก็ต้องหา นี่เจอแล้ว เห็นไหมครับ นี่ค่ะ มันก็จะเหมือน ปะการังที่ตั้งอยู่จะเป็นวงกลมๆนะ ดูให้ดี นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนอะไรตัวละ เอ๊ะ ค่ะ นี่เดินเก็บได้เรื่อยๆเลย ตัวเล็กตัวใหญ่ก็กินได้หมดเลย รสชาติจะหวาน นะคะ โอ้โคนลึกมาก มันก็จะเดินยากหน่อยนะคะ ก็ต้องใส่รองเท้า ที่มัน safe เท้าหน่อยนี่แมงดา แมงดาก็อย่าไปสนใจมันเรามาหาหอยปลิง นี่ค่ะเดินหาไปเรื่อยๆนี่เจออีกแล้วมันหงายท้องอยู่เห็นไหม จิ๊บ นี่ ใส่ก่อน ก็มีอุปกรณ์การหาก็มีแค่ ถุงตะข่ายอย่างเดียวนะคะเอามาใส่ ก็เดินหาเรื่อยๆโอ้ นี่ที่โคนลึกเลยตรงนี้ โอ้ ไอ้ที่โคลนลึกก็ชอบอยู่นะ นี่เห็นไหม อันนี้นะ นี่แหละ งัดเข้าไป แล้วก็จะฉีดน้ำนิดนึง ที่โคลนก็ล้างๆเอาไว้หมดนัก นี่ เห็นไหม นี่เจออีกแล้วเจออีกแล้ว นี่ไงเห็นไหมทุกคน นี่ หาง่ายมาก ลองมาหากินกันดูนะ หอยอะไร อันนี้กินไม่ได้นะ เปลือกมันหอยชักตีนนะคะแต่ว่าข้างในมันเป็นแบบปูเสฉวน เสฉวนหรือเฉฉวนไม่รู้ แต่ที่บ้านเรียกอุมัง อันนี้มีตัวไหมไม่รู้ ตัวเล็กนิดเดียว ตัวเล็กแต่มีเนื้อนะคะ นี่ กินได้ เอาไป บางคนนะเขาก็จะ แงะเอาแต่เนื้อมันข้างในนะคะ บางคนก็เอาไปผัด ผักอะไรได้ นะแต่ว่าเราชอบ นึ่ง ก็เดี๋ยวเดินออกไปดีกว่าตรงนี้คนดูดเยอะมาก เหนื่อย ไม่ต้องเดินหายนะคะ น่าจะหาหอยปลิงเหมือนเราค่ะเพราะว่าเขาเดิน อย่างเดียวไม่ได้นั่งขูดหอยเหมือน ขูดหอยหวานนะ นี่อันนี้ก็เจอนี่ทิ่มอยู่ มันจะทิ่มอย่างนี้นี่เห็นไหม เห็นไหมนี่นี่นี่ ปุ๊บ กี่ตัวตัวเดียว อันนี้ตัวใช้ได้อยู่นะ นี่ค่ะ นี่เจอแล้วค่ะข้างหน้า ติดๆกันเลยนะ นี่ คน บางคนอาจจะไม่รู้นะคะว่ามันกินได้นะ เพราะว่ามันตัวบางมากเห็นไหม ค่ะแต่ว่ามันจะมีตัวข้างในที่มันเป็นสีชมพูชมพูนั่นคือเนื้อของมันนะคะ นู้นก็มีเห็นไหมตัวเล็ก ค่ะ นี่อันนี้ด้วย ด้วยดีใช่ไหมไม่รู้ นี่ ใช่เฉยเลย ใช่เฉยเลย บางทีมันจะเป็นหลุมๆนะคะมันจะเป็นขี้โคลนแล้วเป็นหลุมลงไปนะแล้วมันก็จะทิ่มอยู่ครึ่งตัว หรือก็แค่ปากมันก็จะไม่ทั้งตัว บางตัวก็จะตั้งๆอยู่ข้างนอกเลย มันมีลักษณะการดูหลายแบบนะคะสังเกตให้ดีแต่ว่าหาไม่ยาก นี่เจออีกแล้ว เห็นค่ะเอาบังแดด บังแสงแดดซะงั้นนี่ นี่มันอยู่ใต้ ล้าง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 โคลนออกนิดนึงแล้วก็เก็บ เดินหายไปเรื่อยๆ ออกกำลังกายด้วย อันนี้ก็จะตั้งๆประมาณนี้นะ นี่ก็จะดูง่ายหน่อย นี้ค่ะ เห็นไหม ใช้เวลาแค่ 1-2 ชั่วโมง ไม่ถึง 2 ชั่วโมงด้วยซ้ำ ก็ได้กับข้าวแล้ว ถึงจะมันไม่หรูหรามันก็ เป็นกับข้าวได้นะ นี่มีหอยเกาะอยู่ด้วย เปิดหอยเฉยๆ ข้างหน้าก็มีเห็นไหม เห็นกันหรือยัง ไม่รู้เห็นไหม มีรอบๆข้างๆมันก็จะมี วนหาดู นี่ไงบางทีก็จะเจอแบบนี้นะคะมันจะเป็นเหมือน สาหร่ายหรือว่าอะไรสักอย่างนี่ข้างหลังบนหลังมัน แล้วมันก็จะเป็นวงกลมๆนะคะ เอานิ้วแงะขึ้นมาอย่างนี้ ล้าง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 ขี้โคลนออกนะคะ ส่วนพวกอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปแงะออกทีหลังได้ เห็นอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะเมื่อกี้ นั่นตรงนั้นก็มีเห็นไหม นี่ ไม่ยากเลยง่ายนิดเดียวพี่นุกก็จะตั้งอยู่งั้นนะคะ เห็นไหมนั่นไง นี่นะคะ นี่ด้วย นี่ ล้าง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  ใส่ถุง ขนอะไรไม่รู้ ในโคลนในทะเลนะคะ ถ้าเห็นอะไรแปลกๆอย่าไปจับ ด้วยมือนะคะ บางอย่างมันจะมีพิษนะ นี่สองตัวเลยเห็นไหม อันนี้ตัวหนึ่งนะคะ เห็นไหม นี่ตัวหนึ่งก็อันนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้ถือว่าตัวใหญ่นะคะ นี่ตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่ง ไอเพียงข้างหลังมันนะคะ ลูดล้างขี้โคลนให้ดีนะ มันคมนะคะ นี่สองตัว เก็บใส่ถุง ตัวหนึ่งค่ะ ล้วงให้ดีนะคะ บางหลุมมันก็จะมีพวกลูกปู ปูเสฉวนเนี่ย มันจะหนีบมือเอา ใส่ลงไปในถุง ตอนนี้เริ่มหนักแล้วนะคะ เพราะว่าได้ โอ้เยอะอยู่ แต่ก็หาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเยอะก็เยอะแค่เปลือกหอยนะ เนื้อมันก็จะมีนิดนึง รู้สึกว่าตัวเล็กนะคะ ตัวเดิมไหมไม่รู้ เจออีกแล้ว นี่ค่ะ เจอแล้วก็เดินวนๆดูนะคะ มันก็จะอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ นี่ก็มี ได้เยอะอยู่ ตัวใหญ่ด้วย ติดกันเลยนะคะ เรามาหากันดู หนักนะคะ หนัก หนัก นี่นะคะผลงานที่ได้วันนี้ หอยปลิง ไม่ชัดเลยว่ามันเบลอๆก่อนจะเอาไปนึ่งนะคะ ก็ต้องเอามาขูดเพียง หรือว่าหอยที่เกาะอยู่ที่ตัวมันนะคะ
แช่มันคลายทราย1 วัน
อะไรนะ
1 คืน แช่มันคลายทราย1 คืน แช่ทิ้งไว้
เอาเพียงออกแล้วก็แช่
น้ำเค็ม
น้ำ เสร็จแล้ว